Welcome to my birthday party สวัสดีจ้าโดนอุ้มจ้า โดนอุ้มวันนี้ก็คือเป็นวันที่ 5 เมษายนนะคะ เป็นวันเกิดของใคร
ของมาม่า
มามาสวยไหม
สูงมาก
สวยมากวันนี้นะคะมามาก็มีอายุครบ 40 ปีบริบูรณ์นะคะ วันนี้ก็เลยจะจัดวันเกิดแบบว่าทิ้งทวนเลข 39 ยินดีต้อนรับเลข 4 ย่างเข้ามานะคะ เราเลยมาจัดกันที่นี่ค่ะ Backlight Air นะคะ วันนี้นะคะเราจะจัดกันในธีมมูแลงรูชจริงๆแล้วไม่ได้คิดจะยากขนาดนี้ เพราะว่าด้วยสถานที่หนูปะคือพอเรามาดูสถานที่แล้วมันใช่ มันจึ้ง มันแบบเวอร์วัง มันมีความเป็นแบบบาร์ฝรั่ง ตอนแรกเริ่มคิดจากคอเซ็ตก่อนว่าอยากใส่คอเซ็ตแบบรัดเอว คอเซ็ตแล้วใส่กับอะไรวะ เป็นแบบลูกมงลูกไม้ อ่ะ ไหนๆก็เยอะแล้วก็มูแรงรูชไปเลยละกัน เราก็เลยจะมาจัดธีมที่มันแบบอลังการเป็นหน่อยนะคะ วันนี้หน้าพร้อมแล้ว ผมพร้อมแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งตัว เดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวเพราะว่าตอนนี้หิว ก็อยากจะแบบหาอะไรกินนิดนึง แล้วก็จะพามาดูพวกซุ้มที่เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่แสนน่ารักนะคะเอามาจัดงานให้แม่ในวันนี้ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านนอกนั้นเป็นอย่างไร แบบตอบสวยงามเห็นไหมคะ ตรงตามธีมมากเลย เพราะว่าฉันอะอยากได้สีแดงทองความเป็นมูแรงรูชจะต้องมีตู้สติกเกอร์ด้วยนะ นี่แชะแชะแชะ <laughs> ยังยิงยาวนั่นคือบริการ photo booth สติกเกอร์ของเรานั่นเองนะคะ ในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ backdrop สวยๆแบบนี้นะคะ มีลูกโป่งสวยงาม backdrop ตามที่ต้องการเลยก็คือของ iParty BKK นะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณสิคะ
ขอบคุณดี
เดี๋ยวเราก็จะมีซุ้มอาหารนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มีทั้งเป็นอาหารที่เป็นอาหารหนักๆไปเลย อาหารเบาๆ
แล้วก็มีที่นั่งชิลๆด้วย
แล้วก็มีที่นั่งชิลๆด้วย ข้างนอกก็สามารถนั่งชิลได้ใช่ไหมคะเด่ดี้อยากจะอยู่
ใช
inside or outside คะ
เอาสัตว์
outside โอเคนี่นะคะ ข้าวขยำหมูหมูทอดสูตรลับหมูทอดอารมณ์ดีโจลี่ป๊อกกี้นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ ก็จะมีความเป็นหมูทอดใดๆนะคะ นี่นี่นี่นะคะ มีหลากหลายเมนูเลยนี่ค่ะกำลังเตรียมกันอยู่ ส่วนอันนี้คุณแม่ request เองค่ะ เพราะว่าเราเป็นตัวแม่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารคลีนต้องเข้า Healthy by Tasty ซึ่งบอกเลยว่าฉันเป็นลูกค้าประจำของนาง คือฉันสั่งกินเองที่บ้าน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้กินอาหารคลีนที่มันรสชาติดีและอร่อย แล้วก็แบบว่ารับรองว่ากินแล้วไม่พังนะคะ ฉันจองก่อนนะ ฉันจองกะเพรานะอยู่ เรามีโปรตีนที่ดีนะคะ แล้วก็มันคลีนมากและนี่ที่สำคัญนะคะ เขาจะมีการทำผัดไทยสดๆให้เราทานตรงนี้ ผัดไทยใส่น้ำมันไหมคะ
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่น้ำมันค่ะ กินน้ำมันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะไปสะสม เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวขอหนึ่งจานนะคะ
ได้ค่ะได้เลย
ผัดไทยอ่ะ ร้านต่อไปค่ะซึตะ Japanese Soba Noodle นะคะ อันนี้เป็นโซบะ noodle มีข้าวแล้วก็ต้องมีเส้นนะคะ นี่เราเห็นว่ามีแบบหมูผัดเผ็ดอย่างนี้ด้วยลูก อันนี้มีกี่รสชาตินะคะ
อันนี้ที่เตรียมมาจะเป็นโชยุค่ะ เป็นเมนูที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ค่ะ
อุ้ยต้องกินนะคะ เป็นเมนูที่ได้รางวัลมิชลินสตาร์
แล้วก็จะมีหม่าล่าค่ะ เป็นหม่าล่าโซบะที่จะเข้มข้น แล้วก็ออกเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนใช่ไหมเหมาะสมกับคนอย่างฉันนี่เองนะคะ ฉันเป็นคนเผ็ดร้อน ฉันต้องกินเผ็ดร้อน เดี๋ยวมาดูกันต่อ เดี๋ยวรอเขา set up กันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ขออนุญาตไปทานผัดไทยก่อน แล้วก็จะไปแปลงโฉมนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, go. He met Mama down in old Moulin Rouge, strutting her stuff on the street.
เรียบร้อยจ้ะ I'm ready for Umi birthday party.
Get you, yeah, yeah, da, da. Get you, yeah, yeah.
อันนี้ขอบคุณนะคะพริกกระเพาะคือทุกคนสามารถหยิบกินเล่นได้ตลอดเวลานี้คือน้ำพริกหมูกระจกที่แบบอร่อยกรอบแซ่บมาก ไว้กินแก้มเครื่องดื่มในคืนนี้ใครหิวๆก็สามารถหยิบกินได้เลยขอบคุณนะคะพริกกระเพาะค่ะ สว่างบะหมี่ก้ามปู ใครอยากกินก้ามปูบะหมี่หมูแดงนะคะ ต้องทางนี้อร่อยมากเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ มีเกี๊ยวด้วยนะขอบคุณกาบินสันนะคะ คือกาบินสันเนี่ยเป็นคุกกี้ที่แบบกัดแล้วแบบเหมือนขึ้นสวรรค์อะฟินมาก คือมันอร่อยมาก แล้วมันก็ละลายในปากนะคะ ก็มีหลากหลายรสชาติ แต่ที่สำคัญที่ love มากคือเขาจะทำเป็น gluten free dairy free ให้น้องดิสนีย์โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเค้กในงานวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นของกาบินสันให้น้องดิสนีย์ด้วยเขาจะได้มีส่วนร่วม แล้วก็สามารถทานได้สำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ลูกเนี่ยแพ้นมวัวแพ้แป้งสาลีสามารถ บอกกับทางกาวินสันได้นะคะเราคอมเมนต์ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกร้านหนึ่งไม่กินไม่ได้พาข้าวเหนียวไส้กรอกอีสานจะบอกว่าอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานที่มี2สูตรนะคะ มีสูตรวุ้นเส้นกับสูตรหมูสับแล้วคือเขาก็ปิ้งกันอย่างนี้ให้เราทานเลยบอกว่าอร่อยมาก แล้วแบบกินกับพริกแห้งนี้นะ เครื่องเคียงนี้นะ แล้วคืนนี้เราก็เลอใส่กันในงานนะจ๊ะ ทุกคนก็จะเป็นกลิ่นเดียวกัน <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายค่ะ และที่สำคัญก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสถานที่ในวันนี้นะคะ คือเขาจัดเต็มให้เรามากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ Backlight Air นะคะ อยู่ที่โรงแรม Ramada Residence สุขุมวิท 87 ตอนนี้นะคะ มี rooftop ที่แบบสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกัน ตอนนี้เพื่อนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปทักทายเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะ คนแรกแขก number one ของดิฉัน ตีมูแรงรูชมาเน่ชิกกี้ชิกกี้ยาจ้าจ้าจ้าแป๊บตั้งแต่บ่ายนะคะเป้าตุงเลย
ใช่ตอนนี้คือแบบ On air ได้เหรอ
โอ๊ยทำไมหอยใหญ่จังอะคะเพื่อน
เอา พูดไม่ได้หรอก
สวยมากในวันนี้กับทีมโมแดงรูทเป็นไงบ้างคะ
ยากแต่ก็เต็มแต่งตัวตั้งแต่4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
งานเริ่ม6 โมง
แล้วจะเปลี่ยนชุดไหมวันนี้
เปลี่ยนเราไม่จบแค่นี้
อ๋อมีอีก
มีอีก มีอีก
โอเคขอบคุณเพื่อนเป้จ้า อันนี้ก็มาในธีมมูแรงรูทแบบเซ็กซี่เบาๆนะคะเป็นไงคะคุณแม่สวยมากขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาจาก Art of Hair ร้านทำผมที่หนึ่งในดวงใจก็คือทำกับแม่มานานแสนนานแล้วนะคะเป็น10 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
ใช่
ปีแล้ว
ก็รักกันเสมอมาให้ตลอด
Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ยแต่งตัวหล่อจังเลยโอ้โห
Happy Birthday
Happy Birthday ป้าอุ้มยังขอบคุณค่ะ
ทำไมทุกคนแต่งเต็มกันขนาดนี้
แต่งเต็ม
อุ้ยสวยมากเลยอะมา
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเรามีความคล้ายกันแต่นี่ดอกน้องกับดอกพี่
รวมกันแล้วเป็นดอกบัวคู่ คนนี้คนหนึ่งค่ะนี่ผู้จัดการดิฉันนะคะไงล่ะ
ต้องตามตีมนิดนึง
ตามตีมากแต่ข้างในบอกเลยว่าจักแตก
โอ้โหน้ำท่วมอยู่ข้างในตอนนี้
เปียกไปหมดแต่ว่าหล่อมากค่ะขอบคุณนะคะตามธีม love ค่ะคุณพ่อค่ะคุณป้าปาค่ะแล้วก็ลูกสาวเดี๋ยวแล้วลูกสาวคนโตนะคะนี่โอ้ยขอบคุณค่ะมีของขวัญด้วยนี่ก็มาในธีมที่แบบเท่ๆนะคะคุณพ่อก็หล่อเลยวันนี้เดี๋ยวให้ของขวัญน้องไปเก็บไปเราเข้าไปในงานได้เลยค่ะ อันนี้นะคะพี่นานาพี่ก้างนะคะพี่เพนแล้วก็น้องเก๋นะคะอันนี้ก็เป็นแก๊งที่เราออกกำลังกายด้วยกันมายาวนานแสนนาน
แต่ยังไม่ได้หุ่นเท่าอุ้มสักทีนะคะ
ขอบคุณนะคะที่มาให้นะคะขอบคุณค่ะ love love ขอบคุณค่ะนี่ค่ะคนนี้คือคนที่ปั้นก้นดิฉันให้ดิฉันมีก้นได้ก็ครูเมย์เนี่ยครูเมย์คนนี้นะคะคนที่อยู่เบื้องหลังแห่งการตูดเด้ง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 นะคะบินมาจากเชียงใหม่เลยนะคะบอกเลยว่าบินมาให้คุณแม่เลยขอบคุณค่ะ อันนั้นสามีค่ะคุณกวางคุณกวางมาไหนคะกวางสองโค้ชเทรนเนอร์นี้นะคะผู้ปลุกปั้นรูปร่างของดิฉันและพี่บอลนะคะและเร็วนี้สิ้นปีนี้เราจะเปิดยิมร่วมกัน
ใช่ค่ะ
จะเป็น Training Box X อุ้มลักขณานะคะบอกเลยว่าใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
แน่นอนครบแน่นอน
ครบแน่นอน ขอบคุณค่ะสวยมากเลยอันนี้ก็มาอีกสองค่ะนี่เป็นน้องนาฟนะคะที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็หมอฝ้ายนะคะหมอดูประจำตัวดิฉันเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะ
บีฟงานไว้ว่าไม่เอาเพลงโจ๊ก ไม่เอาลูกทุ่ง ลูกกูร้องหมดเลย ไม่แคร์ชุดของแม่เลย
He met Mama down in old Moulin Rouge, strutting her stuff on the street. She said, "Hello, hey Joe, you wanna give it a go? Get you, yeah, yeah, da, da."
ขอให้พวกเรามีความสุขอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณครับรางวัลถูกใจอุ้มลักขณาแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าถูกใจมูแรงบูพี่ให้บอลเลือก แต่ถ้าก็ถูกใจอุ้มลักขณานะคะ ให้น้องอุ้มเลือก
อีกหนึ่งรางวัลดิสนีย์ขอเลือกได้ไหม
ได้
ดิสนีย์เลือกก่อนดิสนีย์ให้เงินใครคน
ปาเต้
ไทก้าอยากได้รางวัล ไทก้ามานี่ก่อนเลย
อ๋อไทก้าว่าไงนะลูก
ไทก้าว่าใครแต่งตัวสวยที่สุด
ถูกใจไทก้าอะรางวัลง่ายๆเลย
มามี
ครับ อัดยายขนมยายเรายกเลิกครับเขาบอกว่าหมามีเขาครับเอาไม่เอาครับ
เจ้าของวันเกิดของคนตัดสินใจ
นอ รักหมามีเขา
อันนี้เขาทุ่มเทโดยที่เราไม่ได้บอกว่ามีเงินรางวัลให้ไม่ได้บอกใครเลย แต่ว่าทุ่มเทมากเพราะฉะนั้นเราขอยกให้เป้ค่ะ
ลูกก่อน
เพราะว่าตอนนี้เป็นไข่ดันแล้วนะ คือแท็บไข่ตั้งแต่บ่าย 3ขอดูโชว์จากเป้และเอค่ะ เดี๋ยวนะได้เงินรางวัลเท่าไหร่
คนละ 10,000 บาท
คนละ 10,000 บาท เดี๋ยว ถ้ามันเต้นไม่แรงนะกูเอาเงินคืน
เอ๊ะ
ขอให้อุ้มลักขณามีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน สามีรักสามีหลงลูกๆเชื่อฟัง ขอให้ happy ตลอดไป
มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดให้สมความตั้งใจปรารถนาทุกประการเลยครับ
ก็ Happy Birthday นะครับน้องอุ้มก็พี่เป็นคนพูดไม่เก่งด้วยก็รักนะ แล้วก็ขอให้น้องอุ้มมีแต่ความสุขสามีให้เงินเยอะๆนะครับผมแค่นี้แหละไว้พร
อยากให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สวยๆนะคะ
ขอให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับดิสนีย์กับลูกไปนานๆเลย
ก็ขอให้เพื่อนนะมีความสุขมากๆกับทุกๆวันกับทุกๆเรื่อง เพื่อนมีครอบครัวที่ดีมีลูกที่น่ารักอยู่แล้วก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป แล้วก็สัญญาว่าเพื่อนคนนี้จะอยู่กับเพื่อนลัคนาทุกๆปี Happy Birthday to you จ้ะ
Happy Birthday พี่อุ้มค่ะ
Happy Birthday ค่ะ
ความสุขมากๆนะคะอุ้ม
ไม่อะไม่ขอให้น้องมีความสุขได้ปีทุกวัน
โอ้ยอะไรวะจบแล้วเหรอ
มีความสุขมากๆค่ะ
อ้าว
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ครอบครัวอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เฮงเฮง
รวยมาก
ค่ะ วันเกิดเพื่อนอุ้มนะคะ เข้าเลข 4 แล้ว 40 อุ้มเนี่ยเป็นเพื่อนรักชมพู่มาตั้งแต่เข้าวงการละ มาพร้อม ๆ กันเลย แล้วเราก็สุขทุกข์มาด้วยกัน เริ่มต้นชีวิตมาด้วยกัน แล้ววันนี้ได้เห็นอุ้มมีความสุข มีครอบครัวที่น่ารักเนี่ยชมพู่ดีใจกับเพื่อนคนนี้จริง ๆ เรามีความสุขกับเพื่อนคนนี้มากจริงๆ เราก็เชื่อว่าเพื่อนจะมีความสุขแบบนี้ตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ลูกๆแข็งแรง แล้วก็มีแต่รอยยิ้มและมีแต่สิ่งดีๆ มีข่าวดีทุกวันเลย หลังจากนี้ไปนะ Happy Birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่อุ้ม Happy Birthday นะคะ มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ปีนี้อายุครบ 40 แล้ว แต่ทำไมยังไม่ดูเหมือนคนอายุ 40 เลย ยังเด็กอยู่เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงผัวรักผัวหลง แล้วก็สวยแบบนี้ตลอดไปนะคะ รักนะจุ๊บๆ
ก็ Happy Birthday เพื่อนนะคะ เราก็อยู่กันมาเกิน 10 ปีแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรก็อยากบอกว่ารักมากเหมือนเดิม แล้วก็จะรักแบบนี้ตลอดไป จะอยู่ร่วมสุขอย่างเดียวเราจะไม่มีความทุกข์แล้วนะ
ครับก็ขอให้น้องอุ้มนะครับ สวยๆ รวยๆ
สวยมาก
เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
แรงมาก
ครับรักนะครับ
ครับ Happy Birthday พี่อุ้มนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นพี่สาวที่น่ารักของเราแบบนี้ไปตลอดไปนะครับ
แซ่บอยู่แล้วปังอยู่แล้วขอให้แซ่บขึ้นไปอีกทุกๆปีค่ะ
ปังอยู่แล้ว
ก็ขออวยพรให้พี่อุ้ม มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับผมคิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนา
ขอให้พี่อุ้มนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวยแซ่บแบบนี้ตลอดไปนะคะ
Happy Birthday น้องอุ้มนะคะ ก็ขอให้น้องอุ้มนะคะ สวยวันสวยคืน รวยๆเฮงๆ สามีรักสามีหลง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เด็กๆ น่ารักแข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีเป็นเด็กดีค่ะ
Yo. Looking so crazy, your love.
วันนี้ happy มาก มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครอบครัวทุกๆ คนที่มาในวันนี้นะคะ ก็ประทับใจมาก แล้วก็อิ่มเอมหัวใจมาก บางคนไม่ได้เจอกันนาน แต่วันนี้ก็รักกันจริงๆ ฝ่ารถติดกันมา บางคนมาจากเชียงใหม่นั่งเครื่องบินเพื่อจะมาหาอุ้มมาในวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากหัวใจเลย แล้วก็วันนี้มีความสุขมากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ กับโดนอุ้ม Happy Birthday to me ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โดนอุ้มด้วยนะจ๊ะ ใครอยากให้อุ้มไปโดนอะไรนะจ๊ะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยค่ะ บ๊ายบาย